ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ใช้ระบบไหน สามแนวรุกเป็นใคร ห้า ประเด็นสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลก่อนเปิดซีซั่น ช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ทำให้สาวกเดอะค็อปได้เห็นจุดเด่นจุดด้อยชัดเจน และแน่นอนว่าเจอร์เก้น คล็อปป์มีการบ้านกองโต ที่จะต้องรีบจัดการก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จะเปิดฉากในสัปดาห์หน้า สิ่งที่ชัดเจนที่คล็อปป์ต้องรีบแก้ปัญหาก็คือเรื่องเกมรับที่ตอนนี้สภาพค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหลือเกิน เพราะหากหงส์แดงยังเล่นได้ละหลวมแบบนี้ในเกมเปิดซีซั่นพบสิงโตน้ำเงินครามเชลซี มีหวังโดนขย่ำหัวขาดแง่ๆ นอกจากนี้ตำแหน่งกองกลางตัวรับยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง หลังฟาบินโญโบกมือลาไปโกยเงินที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และยังมีอีกหลายประเด็นที่นายใหญ่ชาวเยอรมันจะต้องรีบตอบให้ได้ก่อนที่จะต้องยกพลบุกถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ หนึ่ง ใครจะได้เล่นตัวจริงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับพบเชลซี คำถามที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องครุ่นคิดอย่างหนักนับตั้งแต่ที่ฟาบินโญอำลาถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะจนถึงตอนนี้เดอะเรดยังไม่สามารถหาคำตอบว่าใครจะมาแทนที่ดาวเตะชาวบราซิเลียนได้เลย สำหรับกองกลางตัวรับที่จะต้องทำหน้าที่เป็นคู่หูของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนต้องสามารถรับบทบาทส่วนใหญ่แทนหนุ่มเทรนต์ได้ เนื่องจากท่านรองจะได้มีสมาธิกับการผลิตผลงานที่ดีที่สุดของเขาออกมา นั่นก็คือการสร้างสรรค์เกม แน่นอนว่าแคนดิเดตสำหรับบทบาทนี้ก็คือโรเมโอลาเวีย แต่ตอนนี้นักเตะยังไม่ได้ย้ายมาจากนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ดังนั้นคล็อปจึงต้องหาทางแก้ปัญหานี้ไปก่อน โดยอาจตัดสินใจมอบโอกาสให้กับเคอร์ติสโจน บทบาทมิดฟิลด์ตัวรับดูเหมือนโจนสามารถทำได้ เพราะคล็อปเคยแสดงความเห็นในช่วงที่สโมสรอุ่นเครื่องปรีซีซั่นว่า ถ้าหากหงส์แดงไม่สามารถหาดึงตัวใครมาร่วมทัพได้ ก็จะใช้งานดาวเตะเลือดผู้ดีรายนี้ จะว่าไปแล้วโจนทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ตอนที่เล่นให้ทีมชาติอังกฤษรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งช่วงปรีซีซั่นกับต้นสังกัด และงานนี้กุนซือเลือดด้อยมองว่าเขาสามารถพัฒนาศักยภาพในบทบาทนี้ได้ ขณะที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เป็นอีกทางเลือกกับตำแหน่งนี้ แต่ถ้าหากมองจากความจริงคงเป็นไปได้ยาก เพราะถ้าหากทำแบบนั้นทีมคงเสียประโยชน์จากพรสวรรค์ของเขาไปเปล่าๆ สอง สาม ประสานแนวรุก นี่คือปัญหาในเชิงบวก เพราะทุกสโมสรคงอิจฉาคล็อปที่ต้องเจอกับปัญหาแบบนี้ นั่นหมายความว่าทีมมีแนวรุกที่สุดยอด และไม่สามารถจัดสรรได้ว่าใครควรจะได้ลงเล่นตัวจริง จากผลงานในช่วงปรีซีซั่นมีความเป็นไปได้สูงที่สามประสานเกมรุกของลิเวอร์พูลในแมตช์เยือนสิงห์บลูเชลซีน่าจะเป็นหลุยส์ ดิอาซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโคดี้กัคโป อย่างไรก็ตามดิโอโก้ โชต้าก็กำลังทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกับดาร์วิน นูนเญซที่โชว์ฟอร์มได้อย่างเฉียบคมในช่วงอุ่นเครื่อง โดยการที่หงส์แดงต้องเล่นในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนั่นทำให้บรรดาแนวรุกของทีมสบายใจได้เพราะคงได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนาม แต่สิ่งที่พวกเขาควรกังวลก็คือโอกาสลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกมากกว่า ตอนนี้ต้องบอกว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยความมั่นใจและความเฉียบคมโดยเฉพาะนูนเยสที่ดูเหมือนจะเล่นด้วยความมุ่งมั่นแถมมีแววว่าเขาจะได้ประจำการในฐานะหน้าเป้าสำหรับซีซั่นใหม่นี้ สาม สานต่อระบบใหม่ หากจำกันได้ในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลกำลังจะหมดหวังที่จะได้โควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คล็อปตัดสินใจเปลี่ยนระบบการเล่น แรกเริ่มเดิมทีหงส์แดงในยุคคล็อปมักจะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม จากนั้นนายใหญ่เลือดดอยส์ตัดสินใจคิดนอกกรอบโดยการเริ่มหันมาใช้ระบบที่ใกล้เคียงกับแท็กติก สาม สี่ สาม ขณะที่ทีมครองเกม การทำแบบนั้นส่งผลให้อเล็กซานเดอร์โนมีโอกาสได้ขยับจากแบ็คขวาขึ้นไปเล่นตรงกลางมากขึ้นก่อนที่เขาจะขยับลงมาเยือนต่ำตอนที่ทีมไม่ได้ครองเกม แน่นอนว่าการปรับแท็กติกแบบนี้ทำให้หงส์แดงโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและดูเหมือนว่าคล็อปคงจะยึดติดกับแผนการเล่นแบบนี้ บอสใช้ระบบดังกล่าวในช่วงปรีซีซั่นและการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนจะเป็นบทพิสูจน์ว่าระบบใหม่น่าจะถูกนำมาใช้แบบถาวร เพราะโดมินิค โซบอสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์สามารถคุมพื้นที่ได้ทั่วสนามและยังช่วยในเรื่องเกมรับกับเกมรุกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นหากทีมสามารถคว้าตัวลาเวียมาร่วมทัพได้ก่อนเปิดซีซั่นนั่นจะยิ่งทำให้แผงมิดฟิลด์ของเดอะเรดสมบูรณ์แบบและคงจะเป็นการตอบคำถามได้อย่างชัดเจนว่าคล็อปจะเลือกใช้แท็กติกแบบไหนสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สี่ ใครจะเป็นแบ็กอัพให้กับเทรนต์ การที่ทีมมีโปรแกรมทั้งเกมพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ และยูฟ่ายูโรปาลีกแน่นอนว่าอเล็กซานเดอร์โนไม่สามารถลงสนามได้ทุกแมตช์อยู่แล้วฉะนั้นคล็อปจึงต้องมองหากองหนุนให้กับหนุ่มเทรนต์ในยามที่เขาไม่ได้ลงสนาม ต้องบอกเลยว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่คงทำให้คล็อปปวดหัวเลยทีเดียวเพราะดาวเตะทีมชาติอังกฤษเป็นกลจักรสำคัญสำหรับระบบใหม่เนื่องจากพรสวรรค์ที่สุดพิเศษในการเล่นบอลของเขา สำหรับช่วงเวลานี้ไม่น่าเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะกระโจนเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะ เพื่อหาผู้เล่นแบ็คขวาเข้ามาเสริมทัพเพราะดูเหมือนคอนเนอร์แบดลีย์จะสามารถเข้ามาเติมเต็มหากท่านรองไม่ได้ลงสนาม แบดลีย์มีโอกาสที่จะได้รับบทบาทนี้ในช่วงปรีซีซั่นและแม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักเตะที่เหมือนกับอเล็กซานเดอร์โนแต่ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นนักเตะสำรองที่มีประโยชน์ในกรณีที่ทีมพบกับคู่แข่งที่อ่อนกว่าเกมยูโรปาลีกและฟุตบอลถ้วยในเมืองผู้ดี ห้าแข้งใหม่จะแจ้งเกิดได้ไหม ต้องยอมรับการคว้าตัวนักเตะใหม่มาร่วมทัพตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์เป็นเรื่องดีมากๆ เพราะนั่นจะทำให้นักเตะมีโอกาสได้ปรับตัวกับต้นสังกัดใหม่ และพร้อมอย่างเต็มที่เมื่อต้องลงสนามให้เกมอย่างเป็นทางการ โซบอสไลและแม็กอลิสเตอร์เข้ามาได้ถูกที่ถูกเวลา เพราะนั่นทำให้แผงกองกลางของหงส์แดงแข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยผลงานของทั้งสองคนที่แสดงให้เห็นเต็มสองตาแล้วในแมตช์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นเป็นเครื่องการันตีว่าพวกเขาพร้อมช่วยเหลือทีมแล้ว สำหรับสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มีโอกาสได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่อง สี่ แมตช์และสร้างผลงานได้น่าพอใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเกมที่ถลุงสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อศูนย์ ดังนั้นมีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้เป็นตัวจริงในเกมเปิดลีกสุดสัปดาห์หน้า ขณะที่โซบอสไลอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางกับลิเวอร์พูลแต่นักเตะก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ และหากไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่าเขาน่าจะพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ ส่วนกรณีของลาเวียหากย้ายมาตอนนี้อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัว เนื่องจากไม่ได้เล่นเกมปรีซีซั่นกับทีมเลย อนาคตที่น่าจับตามองของเบนโดก ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ศาสดาออนเดอะบอลโดยศาสดาลูกหนัง เกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลหนึ่งในนักเตะที่เด่นจนหลายคนร้องว้าวทุกครั้ง ยามที่ได้บอลก็คือเบนโดก ปีกแห่งอนาคตที่มีแววจะไปได้ไกลเลยในถิ่นแอนฟิลด์ ปีกแห่งอนาคตที่มีแววจะไปได้ไกลเลยในถิ่นแอนฟิลด์ เบนโดกเป็นนักเตะจากสกอตแลนด์เกิดและโตที่เมืองดัดลีย์เป็นหลานชายของมาร์ตินโดก อดีตนักเตะจากสโมสรกรีนน็อกมอร์ตันของลีกสกอต เริ่มต้นเล่นฟุตบอลจริงจังตอนอายุแค่ เจ็ด ขวบที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลของโรงเรียนแซนนีเนียน ซึ่งเป็นอะคาเดมี่ที่เคยปั้นคีแรนเทียนี่มาแล้ว เบนโดกมีชื่อเสียงในสกอตมาตลอด เขาติดทีมชาติชุดอายุต่ำกว่า สิบหก ปี และชุดอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีตั้งแต่อายุแค่ สิบห้า โดยมีเกมเด่นๆ คือยิงประตูให้ทีมชาติชุดเด็กได้ตั้งแต่ลงเล่นนัดแรก คว้า Man of the Match และถูกกลาสโกว์เซลติกรีบคว้าตัวไปร่วมทัพทันที อยู่กับม้าลายเขียวขาวในชุดเยาวชนไม่นานนัก โดกก็ได้รับโอกาสประเดิมชุดใหญ่ในเกมที่ชนะดันดียูไนเต็ดไป หนึ่งต่อศูนย์ ได้ลงสนามมาในครึ่งหลังตอนนาทีที่ หกสิบแปด แถมหลังจากนั้นไม่นานก็ลงเล่นในศึกใหญ่กับกลาสโกว์เรนเจอร์ต่อเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตอนเขาอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ห้า เดือนหลังจากเล่นศึกดาร์บี้เมืองสกอต เบนโดกก็ตบเท้าเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลโดยค่าตัวถึง หกแสน ปอนด์ซึ่งก่อนหน้าที่จะย้ายมาเขาได้รับความสนใจจากบิ๊กทีมในยุโรป ทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด รวมไปถึงไบเยิร์นมิวนิกมาแล้ว แต่จนแล้วจนรอดดาวเตะชาวสกอตก็ตัดสินใจเลือกย้ายมาอย่างลิเวอร์พูล เพราะเชื่อว่าที่นี่จะพัฒนาตัวเขาในระยะยาวได้มากกว่า เจ้าหนูเบนไม่ต้องใช้เวลานานในการปรับตัวเลย เขาก้าวขึ้นเป็นตัวหลักในทีม ยู สิบแปด ของมาร์คบริดวิลกินสัน ซึ่งได้ลงเล่นทั้งในพรีเมียร์ลีก สอง และปาป้าจอห์นโทฟี่ให้ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด มาแล้วแถมยังแวะไปเล่นในทีม ยู สิบเก้า ของแบร์รี่ลิวตัสในถ้วยยูฟ่ายูธลีกอีกด้วย ในวัยแค่ สิบเจ็ด ปีเบนโดกยิงให้หงส์แดงชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว ห้า ประตู สอง แอสซิสต์จาก สิบสี่ นัด และยิงในรายการยูฟ่ายูลีกไป สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์จากการลงสนามแค่ แปด นัดเท่านั้น เขาเดบิวต์เกมแรกในทีมชุดใหญ่วันที่เจอกับดาร์บี้ในถ้วยคาราบาวครับ ก่อนที่ปลายปีก่อนจะได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงเขาว่าเบนเป็นเด็กที่มีชีวิตชีวา เฉลียวฉลาด เลี้ยงบอลเก่ง มีความเร็ว แถมยังใช้ได้ทั้งสองเท้า ผมจำได้ตอนที่เห็นครอบครัวของเขาที่สนามซ้อม ตอนที่เราเซ็นสัญญากับเจ้าเด็กนี่ ทุกคนดูตื่นเต้นขนาดไหน ขณะที่อดีตนายเก่าอย่างอังเก้ ปอสเตโคกลูที่ตอนนี้เป็นกุนซือให้สเปอร์ ก็เคยชมเบนโดกว่า หมอนั่นเป็นเด็กที่น่าทึ่ง ด้วยวัยแค่นี้ถือว่าวางตัวดีและเล่นบอลฉลาดมาก ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดคือปีกขวา แม้ว่าจะเล่นปีกซ้าย วิงแบ็กหรือแม้กระทั่งเพลย์เมเกอร์ตรงกลางได้ก็จริง แต่ปีกขวาคือตำแหน่งที่เขาวาดลวดลายได้เด็ดดวงที่สุดแล้ว โดยจุดเด่นที่เขามีคือความเร็ว การเลี้ยงบอลที่ติดเท้า การกระชากตัดเข้าในและรวมไปถึงการจบสกอร์ โดยผลงานของเขาในทีมเยาวชนหงส์แดงถือว่าจี๊ดจ๊าด และถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ช่วงที่เตะฟุตบอลโลกเบนโดกได้รับโอกาสในเกมอุ่นเครื่องรายการดูไบซูเปอร์คัพและทำแอสซิสต์ให้กับดาร์วิน นูนเญซในวันที่ชนะมิลาน สี่ต่อหนึ่ง อีกด้วย กับเกมปรีซีซั่นที่ลิเวอร์พูลถล่มเลสเตอร์ไป สี่ต่อศูนย์ เขาทำประตูได้ด้วย ยิ่งทำให้สื่อต่างๆเริ่มจับตามองเขามากขึ้น ว่าอาจมีโอกาสสอดแทรกในทีมของคล็อปป์ฤดูกาลใหม่นี้เยอะเลย เบนบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ทำประตูได้ แม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่อง แต่มันคือประตูแรกของผมเลย ผมแค่พยายามทำผลงานของผมให้ดีที่สุด และจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้มากขึ้นอีก เมื่อพูดถึงการได้ซ้อมกับซาลาห์เขาบอกว่าจะพยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างมาพัฒนาตัวเองให้มากที่สุด แน่นอนว่าผมอยากจะลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ยิ่งได้ลงเล่นมากขึ้นก็ยิ่งพร้อมที่จะอยู่ในเกมทั้งหมด ผมก็แค่พยายามจะสร้างอาชีพของผมด้วยตัวเอง หวังว่าจะเป็นในระดับสูงที่สุด เกมกับบาเยิร์นเขาลงมาช่วงท้ายเกมแต่สร้างความแตกต่างในเกมรุกได้เยอะ จังหวะรุกกล้าเลี้ยงกล้าลุยกล้าเล่น นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองไม่แพ้รุ่นพี่อย่างเคทกอร์ดอน ฮาวิเอลเลียตหรือสเตฟานบายเซติดแน่นอน อายุแค่ สิบเจ็ด แต่มีไหวพริบและตัดสินใจจังหวะสุดท้ายได้ดี หากยังพัฒนาตัวเองต่อไปแบบนี้ ประตูในทีมชุดใหญ่เปิดกว้างและอาจก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของซาลาห์ในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้ ใครจะรู้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ